สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟน channel นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผม พามาชมนะครับ KOBELCO นะครับผม SK 200 นะครับ ขีด SK 210 นะครับผม LC นะครับ ปาเสือ เป็น KOBELCO นะครับผม SK 210 LC นะครับผม Super XM นะครับ ก็เป็นการขุดนะครับผม โกยดินนะครับ ก็ใหญ่ยาวนะครับผมวันนี้ boom arm นะครับ boom arm พิเศษนะครับผม โคตรพิเศษนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ก็ถ้าเทียบเท่านะครับผม น่าจะเท่ากับ SK 60นะครับผมบุงกีนะครับ ก็คนขับแรงมากเลยนะครับผม คนขับ สุดจัดนะครับผมแรงกว่ารถนะครับ ก็ดูการทำงานไปเลยนะครับผมยาวๆนะครับ สวัสดีครับ